สวัสดีครับร้านโฮเฮงแทรคเตอร์ก็ได้ติดรถสวยๆ DC70G นะครับ สวยๆ จากทางร้าน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ก็ จะส่งอำเภอลำดวนนะครับ จะส่งอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณลูกค้าอำเภอลำดวนที่ไว้วางใจรถสวยๆ จากทางร้านโหเฮงแทรคเตอร์นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 59 นะครับ ได้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ขึ้นเจ้า S700 นะครับ เจ้า S700 คันนี้ก็สวยน่าดูนะครับ S700 ดูสิครับเพื่อนๆ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับลูกค้า
โอ้ลงเลยนะ ตามเลย
สวัสดีครับ ก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับกำลังเอารถลงนะครับ กำลังเอารถลงจากรถนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไว้ตรงไหนครับ ก็ได้ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
โอ้เดี๋ยวมาหมุนตรงนี้
ก็ได้ถึงบ้านเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ